สหรัฐต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกหลังจากประกาศมาตรการคว่ำบาตรรัสเซีย ต่อกรณีที่รัสเซียเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่กลับเจอผลกระทบตีกลับ ราคาน้ำมันพุ่งสูง ประสบภาวะเงินเฟ้อในรอบ 40 ปี ขณะที่คะแนนนิยมของโจไบเดนลดต่ำลงเป็นอย่างมาก ล่าสุดนายพีท บูติเจจ รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมของสหรัฐ กล่าวกับคณะกรรมการสภาว่าคนที่กำลังดิ้นรนกับการจ่ายเงินกับน้ำมันมากกว่า 5 ดอลลาร์ต่อแกลลอน พวกเขาสามารถชดเชยความเจ็บปวดนี้ด้วยการซื้อรถยนต์ไฟฟ้ามาใช้แทนได้ บูติเจจชี้ว่ายิ่งเราทุกคนประสบความเจ็บปวดจากราคาน้ำมันที่สูงเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้รับประโยชน์มากขึ้นเพื่อการได้เป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้า ด้านนายคาร์ลอส จิเมเนส ผู้แทนพรรครีพับลิกันแห่งรัฐฟลอริดาก็ได้ตอบโต้ถึงเรื่องนี้ว่า การหันไปใช้รถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้ทำให้ผู้คนจ่ายถูกกว่าแต่อย่างใด เพราะสุดท้ายแล้วก็มีเรื่องของภาษีเข้ามา ส่วนสมาชิกอีกคนของพรรครีพับลิกัน นายโทมัส แมสซี่ จากรัฐเคนทักกี้ ก็กล่าวในทำนองเดียวกันว่า การซื้อรถยนต์ไฟฟ้าจะทำให้ชาวอเมริกันเสียค่าใช้จ่ายด้านพลังงานมากขึ้น และใช้ไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงฟอสซิลมากขึ้น โดยเฉลี่ยแต่ละครัวเรือนจะต้องใช้ไฟฟ้ามากเป็น 4 เท่าในการชาร์จรถยนต์ ทั้งนี้บูติเจจพร้อมด้วยที่ปรึกษาด้านพลังงานและสภาพอากาศต่างพยายามให้คำแนะนำหลายครั้ง เกี่ยวกับการหนีออกจากค่าน้ำมันที่แพง แล้วหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าแทน โดยเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว ฝ่ายบริหารของไบเดนก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการถึงการบรรลุเป้าหมายในการใช้รถยนต์ไฟฟ้า 50% ภายในปี 2030 โดยจะทำงานร่วมกับผู้ผลิตรถยนต์เพื่อขับเคลื่อนความเป็นผู้นำของสหรัฐในด้านรถยนต์สะอาดต่อไป